นะครับ
ปลาครั้งแรกค่ะทุกคน
ให้เพื่อนๆดูหน่อยแปลสีอะไรบ้าง
สีส้มลายดำตอนนี้
เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่อง
ค่ะวันนี้เอ๊ะกับท่าน
พลอยแพรแฟมิลี่วันนี้เรามาตกปลากันนะคะทุกคน
แพรแฟมิลี่ นะคะ ยาย นอน
หรือหมง
เราใช้อะไรตกปลาคะ บอกเพื่อนๆหน่อยจ้า
คือนอนค่ะ นี่นะคะ
โชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อย
หนอนนั่นเอง
เราใช้ไส้เดือน
เย้
ไส้เดือนที่ไหนหนอน
อ่า วิธีตกปลาแบบไหนเด็ก
ไส้เดือนก็คือหนอนไง
วิธีตกปลาค่ะ เราต้องหย่อนเบ็ดลงไปก่อน
ยาย
แล้วถ้าสมมุติ
ๆ เดี๋ยวพ่อส่งเข้าไป
อันนี้นะคะ
หย่อนลงไป นี่ของน้องแพรนี่ของพี่พลอย ไป ของพี่พลอยหย่อนลงไป
มันชอบกินไม้ไผ่
เข้าป้อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันกัดเท้าพี่พลอยนะ ดูสิเดี๋ยวมันกัดเท้าพี่พลอยนะ
พี่พลอยหย่อนลงไปละ
กำลังกินแล้วน่ะ
เดี๋ยวยังไงต่อ
แล้วถ้าสมมุติอันนั้นมันจมนะคะทุกคน ก็แสดงว่าปลากินแล้วให้เราดึงขึ้นมานะคะ
ของแก้มกินแล้ว
คนน้องก็กิน
ทุกคน
มาแล้วครับมาแล้วครับพลอยแพรมาใกล้ๆนี่หน่อย <laughs> อาจจับให้เพื่อนๆดูหน่อยเป็นไง
ได้แบบนี้ค่ะทุกคน
สิ
โอ้ได้ปลาฉลามโอ้ได้ปลาฉลาม
วันนี้เราหนีโควิด ขึ้นมาจับปลากันนะครับนี่ปลาตัวแรกของพี่พลอยนะครับผม นี่ได้แล้วนะครับ
จับปลาครั้งแรก
ให้เพื่อนๆดูหน่อยปลาสีอะไรบ้าง
สีส้มลายดำตอนนี้
เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้น
โอเคนะครับเดี๋ยวจะขอเอาปลาออกให้ พี่พลอยกันนะเดี๋ยวน้องแพรจะมาละโอเคนี่ตัวแรกนะครับ
อากาศเริ่มร้อนแล้วนะทุกคน เดี๋ยวถ้าได้อีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ
ดึงมาตรงนี้ลูก
เราได้หนึ่งอีกตัวแล้วนะคะทุกคน เอ้ยคือมันติดค่ะ นี่ อีกตัวของเรานะคะทุกคน
โอเค
อีกตัวของเรา
เดี๋ยวเขาจะไง
นี่ทุกคนเมื่อกี้เราตกไปได้2ตัวแล้วนะคะทุกคน คือครั้งแรกเลยค่ะทุกคน มันเริ่มขยับแล้วค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้พลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย